วิตามินเป็นสิ่งจำเป็นต่อร่างกาย แต่จะกินวิตามินอย่างไรให้ส่งผลดีมากที่สุด แพทย์หญิงปิยมาศ สิทธิปรีดานันท์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกัน คลินิกดูแลป้องกันและฟื้นฟูสุขภาพ BDMS Wellness Clinic กล่าวว่า เนื่องจากร่างกายของคนเรามีความแตกต่างกัน ทำให้ความต้องการวิตามินและแร่ธาตุเพื่อรักษาร่างกายให้แข็งแรงนั้น แตกต่างกันออกไปด้วย วิตามินควรได้รับเมื่อเราขาด ดังนั้นถ้าจะกินวิตามินให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เราต้องรู้ก่อนว่าเราขาดอะไรและเสริมส่วนที่ขาด คนเราจำเป็นต้องกินวิตามินไหมคะ
ค่ะ อืมคือวิตามินแร่ธาตุเนี่ยค่ะมันเป็นสารที่สำคัญที่ร่างกายต้องการมันก็เหมือนกับว่าเราอะมีน้ำมันหล่อลื่นให้ระบบต่างๆอะทำงานได้อย่างถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ทีนี้วิตามินแร่ธาตุเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องทั้งระบบสมองระบบภูมิคุ้มกันนะคะระบบการสร้างระบบผิวผมเล็บอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องการนะคะสร้างสิ่งใหม่ๆก็ต้องการทีเนี้ยค่ะบางวิตามินน่ะค่ะจะต้องรับจากการรับประทานอาหารเข้าไป นะคะบางวิตามินก็คือรับมาจากร่างกายเราสร้างขึ้นเองแต่จริงๆแล้วตอนนี้มันมีวิตามินที่เขาค้นพบมากกว่า30ชนิดนะคะที่เราจะต้องรับประทานหรือว่ากินเข้าไปเองโดยที่ร่างกายไม่สามารถสร้างได้
ค่ะ
ทีเนี้ยการรับประทานวิตามินถามว่าจำเป็นไหมถ้าเกิดเราทานอาหารที่ครบแล้วอะจริงๆก็ไม่ต้องค่ะ
แสดงว่าการกินวิตามินเนี่ยค่ะก็คือจะกินเมื่อร่างกายของเราขาดวิตามินใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่จริงๆแล้วแต่ละคนน่ะค่ะร่างกายของเราก็ต่างกันคือเราเกิดมาเนี่ยยีนเราก็ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็อาหารการกินเราก็ไม่เหมือนกันค่ะแล้วก็พฤติกรรมการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ร่างกายของแต่ละคนจะต้องการวิตามินที่แตกต่างกันไปนะคะและการรับประทานของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งยากที่เราจะรู้ว่าเอ๊ะเราจะให้คนเนี้ยทานวิตามินอะไรดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ว่า
ค่ะ
เรามาตรวจดูว่าคนไข้ขาดวิตามินอะไรเพื่อที่จะกินได้อย่างเหมาะสมเพราะว่าถ้ากินเยอะเกินไปอะค่ะก็ทำให้ตับไตทำงานหนัก
ค่ะ ซึ่งโดยปกติวิตามินที่ร่างกายได้รับจะอยู่ในผักผลไม้และอาหารที่เรากินอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเรากินอาหารครบ5หมู่ การกินอาหารเสริมจึงไม่จำเป็น แต่ถ้าเราต้องกินวิตามินขึ้นมาสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับวิตามินที่หลายคนไม่ค่อยรู้ สิ่งแรกนั่นก็คือ วิตามินบางชนิดควรได้รับทุกวัน ได้แก่วิตามินซีและวิตามินบีซึ่งเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำ วิตามินในกลุ่มนี้จะไม่ถูกสะสมหรือกักเก็บในร่างกายได้นาน จะถูกกำจัดออกทางปัสสาวะและเหงื่อแม้ได้รับวิตามินในปริมาณมากก็ไม่เป็นอันตราย วิตามิน A C E และแร่ซิลิเนียมเป็นกลุ่มวิตามินที่ให้ผลลัพธ์ในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระโดดเด่นกว่าวิตามินตัวไหนๆ ซึ่งพบมากในผลไม้อาทิลูกพรุน องุ่น ผลไม้ชนิดเบอร์รี่ ฝรั่งและส้ม ส่วนผักได้แก่บรอกโคลี ผักโขม ผักบุ้ง ซึ่งการกินให้ได้ผลดีที่สุด ควรกินในรูปแบบของผักผลไม้สด แต่หากเป็นคนที่กินผักผลไม้น้อยแหล่งอาหารเสริมก็เป็นทางเลือกที่ 2 ได้ หากต้องการกินเบต้าแคโรทีนเพื่อบำรุงสุขภาพป้องกันความเสื่อมถอยของร่างกาย แนะนำให้กินในรูปของอาหาร ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในผักผลไม้ที่มีสีส้มหรือสีเหลือง แต่ถ้าหากต้องการกินเพื่อรักษาสภาวะความเสื่อม สามารถเลือกกินในรูปแบบของอาหารเสริมได้ แต่ควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์จะดีที่สุดรู้หรือไม่ไข่ขาวดิบทำลายวิตามิน B7 ไข่ขาวดิบมีสารที่ส่งผลต่อไบโอตินในวิตามิน B7 ที่อยู่ในลำไส้ และขัดขวางการดูดซึมของร่างกาย หากกินไข่ขาวดิบในปริมาณที่มากเป็นระยะเวลานานๆ เช่น 2 ฟองหรือมากกว่า 2 ฟองต่อวันเป็นเวลาหลายเดือน จะทำให้ร่างกายขาดไบโอตินได้วิตามินซีไม่ได้มีดีแค่ป้องกันหวัด วิตามินซียังช่วยต้านความเครียด เพิ่มความสดชื่น และความกระปรี้กระเปร่าให้ร่างกาย ที่สำคัญคือช่วยต้านริ้วรอย โดยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวหนัง นอกจากนี้ยังมีบทบาทช่วยลดภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานได้อีกด้วยหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าวิตามินดีมีดีมากกว่าการเสริมสร้างแคลเซียมในกระดูกและฟัน หรือกระตุ้นการทำงานของเนื้อเยื่อในร่างกาย เพราะมีสรรพคุณช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยต้านมะเร็งลำไส้ มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปอด และมะเร็งเต้านม รวมถึงยังช่วยลดอาการซึมเศร้า ลดอาการปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังอีกด้วยค่ะ แม้วิตามินอีจะขึ้นชื่อเรื่องของการบำรุงผิวสำหรับสาวๆ แต่สำหรับหนุ่มๆก็ไม่น้อยหน้า เพราะช่วยแก้ปัญหาความบกพร่องของระบบสืบพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์ และเพิ่มโอกาสในการมีบุตรให้ผู้ที่มีบุตรยาก รวมถึงยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจอีกด้วย รู้หรือไม่วิตามิน B5 ช่วยปราบสิวได้ สาเหตุหนึ่งของคนที่เป็นสิวอาจจะเพราะขาด Coenzyme-A ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ใช้วิตามิน B5 ในการสร้าง ซึ่งส่งผลให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้ไม่ดี ไขมันจึงออกมาทางส่วนต่างๆของผิวหนัง เป็นเหตุให้เกิดการอุดตันที่ผิวหนังและเป็นสิวในที่สุดค่ะ ช่วงเวลาของการกินวิตามินนั้นมีความสำคัญมากนะคะ ช่วงเวลาสำหรับการกินวิตามินคือกินพร้อมอาหารและหลังอาหารเพื่อการดูดซึมที่ดีที่สุด แต่ก็มีวิธีกินวิตามินให้ได้ผลดีคือ วิตามิน B รวมและวิตามิน C ควรรับประทานพร้อมกับอาหารเช้า กลางวัน เย็น เพื่อให้วิตามินอยู่ในระดับสูงตลอดทั้งวัน ส่วนวิตามิน A D E K ที่ละลายได้ดีในไขมัน ควรรับประทานกับอาหารมื้อที่มีไขมัน และถ้าต้องกินวิตามินในมื้อเดียวให้เลือกมื้อที่ใหญ่ที่สุดของวัน หรือกินครึ่งหนึ่งหลังอาหารเช้า ครึ่งหนึ่งหลังอาหารเย็นก็ได้เช่นกัน วิตามินมีกลิ่นไม่ได้เสีย หลายคนเมื่อได้กลิ่นแรงของวิตามินมักคิดว่าวิตามินเสียแล้ว แต่ความจริงการเสื่อมของวิตามินนั้นเกิดจากการเก็บไว้ผิดที่ โดยการโดนแสงแดดและอุณหภูมิที่สูงเกินไป แต่วิตามินที่เสื่อมแล้วหากรับประทานก็ไม่ได้เป็นอันตราย เพียงแต่ประสิทธิภาพอาจจะลดลง นอกจากนี้วิตามินที่มีรอยร้าวที่เม็ดยังมีคุณภาพและทานได้ตามปกติ เพราะเกิดจากการเคลือบเม็ดมาไม่ดีเท่านั้น ค่ะก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการสุขหยุดโลก อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ